อ้าวแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ฝามาติดแล้วท่อผนังไอ้ท่อระบายน้ำอยู่หน้าอนามัย พี่มันนี่เขาเฮ็ดเองบ่ครับหรืออีกเจ้าหนึ่งครับ
ไอ้สร้างเขารอครับ
อ๋อสร้างเขารอ
สร้างร้านรอเขารอมาก ก็ได้แจ้งเขาอยู่มัน
อืม
อ้วน มันบ่สูงเขาบ่ได้เขาบ่ได้
ครับ วันนี้ช่างก็เอาพิมพ์มาให้แล้ว ถ้าอันนี้ไอ้อิหยังเขาเรียกว่าหยังก็เติมปูนนี่บ่ <laughs> เติมปูนไล่ความสูงไว้บ่ครับ
อันใดจ้ะ อันนี้บ่จ้ะ
เออ
อัดรูจ้ะ
อ๋อ
อะไรความไอ้ไล่ระดับไล่แล้วครับ
ไล่ไล่
อะไรระดับไล่แล้วนี่เดี๋ยวเทใหม่
อืม
อันนั้นก็เทใหม่
วันนี้
แต่ว่าอันเทใหม่ส่งรูปให้เพื่อนแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าได้เอิ้นมาไทย
เออ
เฮ็ดหยุ่งหยุ่งกัน
แล้วก็ได้พิมพ์ฝาท่อระบายน้ำมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นท่ออ่าพักน้ำเสียนะครับ อยู่ข้างหลังห้องน้ำอันนี้ตอนนี้ช่างเราก็กำลังจะเอาฝาท่อระบายน้ำมาติดตั้งให้นะครับ ก็กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้ใครมาอนามัยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่พอดีช่างกำลังก่อสร้างอยู่อ่าใกล้จะเสร็จแล้วห้องน้ำอะไรก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวก็จะทำ
อยากลดอัน
ฝาระบายน้ำ
พยายามย้ำอสมแต่ว่าทำความสะอาดที่ไหนเขาจะกวาดดินลงอ่ะจ้ะพอมันบ่มีตะแกรงบ่มีหยังอะนะถ้ากวาดดินลงมันก็สิอั้นขี้ดินอั้นคือเก่าเวลาเขาเจ้าทำความสะอาดแล้วเขาเจ้าใส่อันที่ตักขยะเอาอย่ากวาด
โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเอามาเห็นบรรยากาศ
อืมบ่ย้ำ
บอกผมเห็นเมื่อวานนี่สนอก
การทำ
จ้าบอกไว้
ผมกวาดอยู่เนอกกวาดใส่ล้างผมชวนชวนอยู่
จ้าเมื่อวานนี้นะ
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ก็เลยบอกไว้มันมันค่อยสิบ่ตันอีกจ้ะเนาะ